สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend 200 นะครับผม รถเดิมๆนะครับ สีเหลืองโรงงานเลยนะครับคันนี้ โดยรวมสวยสะอาดนะครับผม ท่อเดิมนะครับ ล้อยางก็ของเดิมนะครับ ชุดสีเหลืองเดิม สีสวยๆนะครับผมมี รอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้เลย เบาะนะครับผม เบาะเดิมนะครับ มี ขาดบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามจุดๆเล็กๆนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมใสสะอาดเลย เครื่องดีเครื่องเงียบมาก รถทุกคันจะ service ให้หมดเรียบร้อยนะครับผม ลูกค้านำไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวไมล์นะครับผมอยู่ 22,000 นะครับผมไมล์มีจางนะครับ พอเห็นเล็กๆน้อยๆอยู่ รถเครื่องดีเครื่องเงียบเลยนะครับ โดยรวมคันนี้ใสสะอาดนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ รถเดิมๆสีเหลืองโรงงานเลยนะครับผม คันนี้นะครับเปิดขายนะครับอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครหา ทรงนี้นะครับ เดิมๆสีเหลืองนะครับ ก็ ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ